แม่ผัววางแผนกับลูกชายเรียกสมบัติคืน เพราะกลัวว่าลูกสะใภ้จะเอาไป วงเล็บรู้ว่ากำลังจะหย่า พฤติกรรมแบบนี้ครับ มันหนักมากนะ หนักตรงไหนรู้ไหมครับ วางแผนกันทำเอกสารเท็จ แล้วก็ใช้เอกสารเท็จ หาว่าลูกชายผิดสัญญาเรียกสมบัติคืนแล้วฟ้องคืนจากภรรยา ผมไม่รู้ว่าทะแนะหรือใครเป็นคนวางเกมนะ แต่เกมเนี่ยบอกได้เลยว่ามีทั้งเอกสารปลอม ใช้เอกสารปลอม แล้วคุณคิดว่าจะชนะคดีหรือยาก สุดท้ายคุณจะโดนฟ้องเท็จ เบิกความเท็จ อีลุงตุงนางไปเลย เพราะฉะนั้นผมมีความคิดที่แปลกที่ว่าทำไมการหย่ากันจะต้องมานั่งวางแผนอะไรตรงนี้ตรงนี้ สิ่งที่ผมเห็นเพิ่มเติมมาเนี่ย แล้วหลานสองคนเนี่ยจะเละขนาดไหน ถ้าแม่ผัวมีแนวคิดขนาดนี้ การใส่ไฟไปยังที่หลานให้เกียรติอีกคนนึงเกิดขึ้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเรื่องธุรกิจครอบครัวมันมีความละเอียดอ่อนมาก มันมีแผลความผิดมากมายเต็มไปหมด ไม่ว่าหุ้นที่สามีถืออยู่เป็นสินสมรสไหม และธุรกิจครอบครัวคุณจะทำยังไง เงินกรรมการกู้ยืมมีรายได้นอกระบบวนกลับมาก็เป็นเท็จ ประชุมผู้ถือหุ้นก็ไม่มีงบการเงินก็เท็จ คุณทะเลาะกับลูกสะใภ้คุณเล่นเขาแบบนี้ คุณตีกลับ มีแผนก่อนมีแผลครับ ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้ มานั่งวางแผนเพื่อจบการหย่าการตกลงทรัพย์สินส่วนตัวทรัพย์สินถือแทนของธุรกิจครอบครัว สะท้อนกลับไป วันนี้บรรดาทายาทที่มีหุ้นอยู่ในกิจการ คุณพ่อคุณแม่ตกลงจะเอายังไง ของใครกันแน่ วางแผนเพื่อไม่ติดล็อกตกเป็นสมบัติของลูกสะใภ้ก็ทำได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอยากจะวางแผนแบบไหน มีแผนก่อนมีแผลครับ
ทรัพย์สินกิจการ สินส่วนตัว สินสมรส แบ่งอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา สนใจรับคู่มือบริหารทรัพย์สิน หรือขอรับคำปรึกษาได้แล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย มีแผนก่อนมีแผล